สวัสดีค่ะ เรื่องว่าด้วยความสัมพันธ์กับธรรมชาติ คนโง่พยายามควบคุมธรรมชาติ ยิ่งควบคุมธรรมชาติยิ่งวิปริต ชีวิตยิ่งย่อยยับ การพยายามควบคุมธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้อยู่แล้ว ธรรมชาติจึงยิ่งแปรปรวนและยิ่งวิปริตไปจากเดิม คนฉลาดพยายามผสานสัมพันธ์กับธรรมชาติ เมื่อได้ความสัมพันธ์อันกลมกลืน ชีวิตย่อมผาสุกและทุกข์ตามปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แปรปรวน การผสานกับธรรมชาตินั้นจะทำให้ชีวิตทุกข์และสุข แปรปรวนไปตามปรากฏการณ์ธรรมชาติอยู่ตลอดเวลา คนเจ้าปัญญา บริโภคธรรมชาติอย่างเหนือชั้น อิสระไม่พัวพันแม้ในธรรมชาติ บริโภคอย่างพอดีแล้วละวาง จึงคงทุกอย่างไว้ให้สมบูรณ์ได้อย่างที่มันเป็น การที่ไม่ควบคุมธรรมชาติและไม่ไปผสานสัมพันธ์กับธรรมชาติ แต่บริโภคธรรมชาติอย่างพอดี แล้วละวางนั้นทุกอย่างจะยังคงความสมบูรณ์ของธรรมชาตินั้นอยู่ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ เรื่องเซ็กส์ เซ็กส์ไม่ใช่ความต้องการของชีวิต เซ็กส์เป็นแรงขับที่มีอยู่แล้วในตัวมนุษย์ เมื่อร่วมกับฮอร์โมนทางเพศและสัญชาตญาณของการสืบพันธุ์ จะทำให้แรงขับนั้นรุนแรงยิ่งขึ้น ซึ่งแรงขับทางเพศนี้ก็เหมือนกับแรงขับของความก้าวร้าว ซึ่งมีอยู่ในตัวคนเช่นกัน ถ้ามีมากขับออกมามาก แสดงออกมามาก ก็ไม่ดีแน่ ฉะนั้นเราจึงต้องควบคุมให้มีแรงขับในปริมาณที่พอเหมาะ และเซ็กส์ไม่ใช่ความต้องการของมนุษย์ ถ้าไม่มีเซ็กส์ก็ไม่ตาย แต่ความรักต่างหากที่จำเป็น และเป็นความต้องการของมนุษย์ เพราะถ้าไม่มีความรักชีวิตก็เฉา ดังนั้นมนุษย์จึงไม่ควรหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเซ็กส์มากจนเกินไป จนทำให้เสียสุขภาพกายและสุขภาพจิต แต่จงเป็นผู้มอบความรักความปรารถนาดีให้กับผู้อื่น แล้วจะได้ความรักและความปรารถนาดีกลับจากผู้อื่น เพราะความรักเป็นความต้องการในชีวิตที่แท้จริง ขอบคุณ